สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ Phoenix Adventure นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะครับ 3 2 1 ไป นี่นะครับ มันจะเป็นพวกด่านแบบนี้นะครับ มันก็น่าสนใจอยู่แต่ตัวนี่เหรอ
มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะที่มีเด็กเธอจะเล่น zipline ไหม
ไม่
เธอจะเล่นไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเล่น zipline กัน มาดูกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ อยากรู้จริงๆ
เธอแล้วยังไงอ้าวมันกด record ไปเองเหรอ
คนนะคะ มันจะได้ไม่เจ็บหัว เออ ป้าถ่ายรูปหลานได้ดู
แบบนั้นแหละ
สวัสดีครับ tankun
พร้อม
หนูมาทำอะไร พร้อมอะไรยังไม่ได้รู้เลยว่าทำอะไร วันนี้หนูเพื่อนมาทำอะไร
มาเล่น zipline ตามสัญญาที่หนูจะบอกไว้ตอนที่อยู่ข้างบน
ตามสัญญา อ๋อ
ไปแล้วครับเพื่อน
โอเคครับ เชิญครับไปได้เลยครับ
ยูทูบเบอร์ไปไหมครับ ไปดูไหมครับ
อ้าว
เดี๋ยวตอนกลับเราจะนั่งรถไฟไปนะครับทุกคน
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย tankun
นี่ Phoenix Adventure ครับทุกคน
เฮ้ย
แค่เดินไปก็เจอมาแล้วเพื่อนทุกคนเพื่อนเพื่อนเพื่อน
tankun พ่อถามนิดนึงลูกใส่ลำโพงอยู่ป่ะเอ้ยไม่ให้ลำโพงใหม่อ่ะ
ไม่ได้ใส่ไมค์
โอเคต้องไม่ใส่นะครับ
โอเคครับจะใส่ไมค์อะทุกคนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ตกดิ
นี่แบบทดสอบนี่ไปเลย
อันนี้คือฐานแรกเหรอ tankun
นี่นะคะเรากำลังจะขึ้น zipline ไปหาเรื่องต่างๆซึ่ง
พร้อมป่ะ
พร้อมมาก
แทนไทยพร้อมป่ะ
พร้อมครับ แต่ลำบากตอนแบกชุดเกราะ
โอเค
หนักมาก
ยกเท้าขึ้นยืนเลยครับผม
tankun พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับทุกคน
ไป
ไป
โอเค ยกเท้าขึ้นหน่อยโอเค
เฮ้ย
สนุกไหม ยกเท้าหน่อยโอเค โอเค
เป็นไงเป็นไง
เลยครับ
น่ากลัวมากเลยด่านเนี้ยด่านเนี้ยยากสุดเลย
มาเลย
อ่ะคราวนี้ก็ตาแทนคุณนะ
แทนขอให้ได้
ไหวเปล่า
ไปซ้ายมือเลยครับ โอเค
อ้าวซิปต่อไป zipline เหรอ
ใช่ครับผม
แทนคุณช้าช้า อย่าช้าเลย
แค่ลองเหยียบโซ่ดิ ไม่อ่ะ
แทนคุณก็คิดว่าก็แค่ก้าวมันออกไป แล้วมันจะหายความกลัวเอง แล้วก็จับข้างบนเอาไว้ให้แน่น ๆ แค่นั้นเองลูก
ด่านนี้น่ากลัวสุดแต่ถ้ามันมีโฟมอยู่ข้างล่างนะ
ไป next station นะ ไปต่อไปไหม
Station
ไปต่อไหม
ครับ โซ่
โอเค ลุกขึ้นเลยครับพี่
ขอบคุณครับพี่
โอเค มาแล้วแทนไทยเย้เย้เฮ้ย
เอ้ย
ครับ ลุกขึ้นนะครับผมอ๋ออันนี้สุดแล้วเนาะ
โอ้
กลัวไหม
แทนไทยเป็นไงบ้าง
รู้ว่า
กลัว
กลัวกลัวหรือรัว
รัว
โอเคครับผม
รู้สึกตรงนี้มันลงขึ้นเยอะเลยตรง
แทนคุณเป็นไงบ้าง
รู้สึกตรงสายมันลงอ่ะ
มันลงเหรอ
ปรับให้ผมหน่อยครับ
ได้เลยครับผมมา
กลัวเลยค่ะ
ไงแทนไทยสนุกป่ะ สนุกมากเลยใช่ไหมแทนคุณเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ
โอเคครับ เอ้ย เออขอบคุณครับ
โอเค กว้างเลย โอเค
กว้างกว่านี้จะทำได้ ดี
พ่อปุ่มสีแดงคือกดถ่ายนะ ปุ่มนั้นนะพ่อกดยังกด
ขาขึ้นเลย
โอเค ไปฟังนู้นนะ
โอเคครับหนึ่ง
<laughs>
โอเค
ตั้งสมาธิในอากาศ พ่อหันกล้องมาที่หน่อย
ไง tankun
tankun แทน
นะยังไง
งับ
ดูจากเส้นทางดูนั่นสิ
ทำไมมันใกล้เหรอมันไกล
ไกลมาก
ดูแลตรงนั้นก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้
ไปแล้วหัวหน้าหมู่เราไปแล้ว
เฮ้ยจะทำ
เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ เอ้ย เฮ้ย
มีช้างก้อนใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วยไหนอะ ข้างล่างอะโอ้โห
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวได้กินกาแฟแล้ว
หมดละ
ครับผม
แล้วกาแฟไปไหนพี่ตรงนี้เหรอ
ครับพี่
โอเคครับ
ทุกคนนะคะ เมื่อกี้แบบ หลุดโลกไปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บอกเลยนี่คือคลิปแรกของผม เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ